สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Altis 1.8e ปี 2012 นะคะ สีขาวเกียร์ออโต้สวยๆนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถ Toyota Altis สเปคนี้อยู่นะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 0642539366 ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ 140,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา 279,000 บาทค่ะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน 2 ขอไข่ออ่างนะคะ 6974 กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าสีขาวนะคะ มาพร้อมกับโครเมียมคาดนะคะ 2 เส้นสวยๆเลย เงาๆเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ ถัดมาในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 15 ค่ะ ได้เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลย กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวเช่นกันค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สวยๆเลยค่ะ เบาะไม่มีรอยแตกรอยยับเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้ สวยๆเลยค่ะ หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตูไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ เพจรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ รับประกันนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบานค่ะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ภายในนะคะ เบาะใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ราคา 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถปี 2012 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ด้านหลังไฟท้ายนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเช่นกันนะคะ ไฟท้ายใสๆเลย โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบทุกตัวนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น 1.8e นะคะ 1.8e ปี 2012 นะคะ สีขาวเกียร์ออโต้ภายในสีเบจสวยๆเลย จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ กระจกเดิมโรงงานทุกบานนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านหลัง หัวน็อตนะคะ ลูกค้าให้ดูกันชัดๆเลย หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างนะคะ รับประกันเลย โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ รอยซีลสีเปลือกไข่เสมอกันแบบนี้นะคะ รอยซีลเดิมโรงงานค่ะ เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยๆเลย เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะคะ เรามียางอะไหล่ให้นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงจะมีให้ครบเลยนะคะ ลูกค้า เทียนทายของเหลวให้เช่นกันนะคะ รับรถไปคือพร้อมใช้งานเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์นะคะ Duo VVTi 4 สูบนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหรือคราบเขม่าวควันใดๆเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลย คานหน้านะคะ สวยๆเลยค่ะ ไม่มีคดมีงอเช่นกันนะคะ คานหน้าสวยๆเลย หัวน็อตนะคะ เดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย สติกเกอร์มอก.นะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ แผ่นกันความร้อน คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพดีมากๆเลย ราคา 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆ รับประกันเลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สามารถเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีค่ะ เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ